Life could be a dream. Life could be a dream.
ครับหนึ่งจะต่ออะไรครับหนึ่ง
ในชื่อชาย เคไปที่ชาย
ต้นน้ำต่ออะไรครับ
แล้วก็มาหยิบในแคม
น้ำทำอะไรอยู่
ฮะ
เกมเลยครับแล้วก็มาหยิบในแคมใบครับของ
เหรอครับอันนี้มันเป็นอะไรนี่เปรตลำโพงเหรอ
นี่ ใช่
ว้ายไหนหัวมัน หัวอยู่นะ
นี่ไง สุดเท่ของน้ำ
เหรอครับ โอ้หัว โอ้มันเยี่ยมมากเลยเนาะ อืม ครับผม
ครับ ลำตัวต้องมีแขน
เล็กน้อยที่มือนี้บ่ย่านตกรถ
และต้องกลายเป็น
ว้ายเปรตลำโพง
แขนยาวไหม
ฮะ
ตรงไหนคือไซเรนของเขา
แขนยาว แขนยาวกว่าไหมตัวที่เขาสร้างขึ้นมา
ฮะ
เขาสร้างขึ้นมากับ
ต้นน้ำตั้งชื่อให้เขาได้ไหม
ไซเยนแอปพีเดอร์วอเตอร์
ว้าว ไซเรนเหรอ
อาไซเยน ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยสวยแล้วสวยแล้ว
ตัวใหญ่ มีซากกระดูกของไซเรนเฮดด้วย
สวยแล้ว ฮะตรงไหนคือ Siren Head ตรงไหนคือ Siren Head
เดี๋ยวเข้าไปในปากมันได้ไหม
ฮะ
แล้วก็ไปเดินปากมันเลย
หืม
เข้าไปในปากมัน
เหรอ
มันมีปากด้วยเห็นไหม
หืม ปากอยู่ตรงไหน
มันมีปาก ปากต้องอยู่ข้างล่าง
เหรอครับ อืม
แล้วก็มีปากอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ
เหรอ
นี่นะมีปากเยอะมากเลย
เหรอ
แล้วก็มีแขนนะคะ
แขนอยู่ตรงไหนแขนขา
แขน
อุ้ย
นี่ไง แขน
โอ้เยี่ยมเลยมัน
โดมิโนยักษ์
โดมิโนยักษ์เลยเหรอ
แล้วก็มีนี่ด้วย
อืม มีตรงไหนอีก
แล้วก็มีขาด้วยขาสีเหลือง
เหรอครับ
ขามันต้องสีเหลือง
ขา
ขาต้องมี
โอ้
สีเหลือง
ตอนนะเขาไม่โยนธนูอาวุธเขาหรอกลูก มาคอหนูแดง
ต้นอะไรครับ
ต้นไม้อยู่ครับ
ครับ ปลูกต้นกวักมรกตเศรษฐีเรือนในเรือนนอก
อู้ น้ำเต็มมากเลย
ต้นพลูด่างอุ้ยน้ำเต็มมากเลยเหรอ
ไหน
อู้
ลูกหอยทาก
ฮะ
ไหนหอยทาก
เลย
น้ำเต็มมากเลยเหรอ
เอาไปโชว์กล้องสิคะหอยทากแฟมิลี่
เอาหอยทากมาดูสิ
เขา ครัวหอยทาก
เขาคือหอยทากเหรอ
ผลงานน้องต้นน้ำเหรอเนี่ยผลงาน
ยายเอา เอาเอาหอยทากไปไว้อันนี้
ไว้ไว้ไหนครับผลงานน้องต้นน้ำเหรอครับ
แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ไป
ครับ
แล้วใช้น้ำอันนี้
เหรอ
แล้วใช้น้ำก๊อกน้ำ
เหรอครับ
แล้วก็เปิด ใส่ในแก้วนี้
ว้ายได้สามต้นเลยเหรอ
Life could be a dream. Life could be a dream. Dream.